นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยร่วมคณะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเข้าเยี่ยมคารวะนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนณห้องอีสต์ฮอลล์ชั้น 1 มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และพร้อมกันนี้ได้เข้าพบหารือกับนายเจ้าเล่อจี้ประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนอีกด้วย ทั้งนี้ในการเข้าเยี่ยมคารวะท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในครั้งนี้ได้มีการหยิบยกประเด็นเรื่องการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องระหว่างจังหวัดในราชอาณาจักรไทยกับมณฑลเมืองของสาธารณรัฐประชาชนจีนให้ครบ 50 คู่เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนโดยเน้นความร่วมมือในมิติต่างๆเพื่อจะนำไปสู่การเชื่อมโยงในระดับประชาชนถึงประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและยั่งยืนระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางเข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์วีรชนจัตุรัสเทียนอันเหมินกรุงปักกิ่งและร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติในโอกาสเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่งณโรงแรมเตี้ยวหยูไถกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน